ในท่ามกลางรัษฎรที่เรียงรายรอรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นมีบางคนที่สร้างความวั่นวหวให้แก่หน่วยราชการที่ถวายการต้อนรับอยู่ไม่น้อยทางหน่วยงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่เบื้องบนจะกำชับลงมาหาผู้บังคับบัญชาใต้บังคับบัญชาหรือกำนันผู้ใหญ่บ้านลงมาเรื่อยๆบอกว่า หมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้อย่าถวายดีกานะเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องละคายละเครื่องเพราะอยู่คนระบาดของพระองค์ท่านมีอะไรเรามาคุยกันมาปรึกษาหารือกันส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะทีนี้ท่านจะรับสั่งว่าผู้ใหญ่ถ้าใครเขาจะถวายดีกาเนี่ยก็ให้เขาถวายไปเลยนะจะไปกันถ้าไปกันเนี่ยท่านจะไม่รู้และข้อความอะไรเลยที่ทูลทูลมันก็คือเป็นการที่ว่าโกหกโกหกท่านท่านรู้ ประทีบชีวิตปรากฏพระองค์อยู่เบื้องหน้านี้แล้วใครเลยจะไม่ขอยคว้าเพื่อปัดเป่าความมืดมนแก่ครอบครัวและหมู่บ้านของตนหลากหลายวิธีในการหลบเลี่ยงฝ่ายราชการเพื่อการถวายดีกาจึงเกิดขึ้นที่ที่ผมเห็นนะมันจะใส่เสื้อขาดขาดมัง่งกางเกงขา,ขาสั้นมัง่งผ้าคม้าคาดพุงมัง่งแล้วแล้ไอ้พวกเจ้าหน้าที่ของรัฐนี่จะไม่สังเกตในจุดนั้นพอมาถึงช่วงที่เขาอยู่ เขาก็จะดึงเอกสารที่เขาซ่อนไว้นี่ยื่นให้พระองค์ท่านก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปขัดขวางได้แล้วเชวงนั้นมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ซะส่วนมากอะพอพอดีตอนนั้นก็นมีข้ารจากการชั้นผู้ใหญ่เข้ามาบอกว่าเทียนอะไรพราวกจะเขียนทุนข้าวสวัสดิการทีนี้บางบางท่านก็ไม่เอ่ยชื่อแล้วก็บอกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได,ไได้ทำไม่ได้ผมบอต้องได้สีล่ะจดอนเดือรอน ขาไม่ได้เอาไม่ได้ก็แล้วทุแจะผมจะถวายผมก็เลยถวายพระองค์นั้นทุกโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นการทรงงานต่อเนื่องทั้งสิน้นด้วยว่าทรงติดตามความคืบหน้าตลอดจนปัญหาหรือผลสำเร็จโดยตลอดบางแห่งพวกท่านทรงย้ำนะทรงยำ้ำอ,อยากให้เกิดนี่มาทรงยำ้ำแล้วไม่เกิดเพก็ทงทราบฮะทรงทราบหมด เรื่องนี้ว่นที่ไหนมันเป็นยังไงน่ะก็กามันมีทั้งข้อมูลที่เราถวายขึ้นไปก็สมเก็บไว้แล้วข้อมูลส่วนพระองค์ของท่านเองต้องติดตามต้องติดตามมีแง่มุมการติดตาม,ม,าม,ม,ตตามบางครัง้งท่านมีหน่วยจอดแนมนะมีส่วนหน่วยจอดแนมหน่วยตรวจสอบหน่วยตรวจสอบอทุกวันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมด้วยพระบรมวงศ์รับพระราชภาระ เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยยนพื้นที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริศูนย์ศึกษาการพัฒนาและราษฎรบางส่วนเพื่อถวายรายงานอยู่เป็นประจำเมื่อสมเด็จพระนางเจ้าเสด็จกรมชมทานก็ต้องตามเสด็จพร้อมกับกบปรอเมื่อเสร็จแล้วเนี่ยต้องเรียบเรียงและส่งกบปรอท่านบอกว่าจะต้องส่งไปที่วังแขวงวนให้ท่านเห็นชอบนะถ้าบางบางทีก็มีก็มีกลับมาเหมือนกัน ตาหนิอ้นีไม่ถูกนะมันน่าจะเป็นยัง้อยางนี้อันนี้ก็ถึงว่าเดี๋ยวนี้ถึงท่านจะประทับอยู่ที่พระจวัางกลกังวลก็มีใ้ความมาท่านมาได้ทรงงานทรงครับยังทรงอยู่พุทธศักราช2549เป็นปีที่60แห่งรัชสมัยและเป็นปีที่80แห่งพระชนมพรรษาพระธรรมมิกราชวาจา เมื่อครั้งสรงประกาศพระปฐมบรมราชองค์การปกแผ่ธรรมแห่งผู้ครองแผ่นดินคุ้มกล้าวประคองไทยก็เกิดสรรพศาสตร์แห่งงานพัฒนาอันสอดคล้องและสมดุลวันหนึ่งเมื่อ60ปีก่อนพระรักของราษฎรเนี่ยร้างพระราชาวไว้ยามนี้ผ่านเวลากว่าสองหมืวันล่วงมาแล้วที่พระราชา

กระลุงแกบอกว่าแกจะขอบคุณที่ว่าพระองค์ท่านทรงช่วยเหลือเกษตรเอาเวลาวทุลุงมบาตรัวให้ใจไหวกิจโญ่ละก็ช่วยเหลือช่วยเหลือในทุกๆด้านที่ว่าท่านพระองค์ท่านทรงช่วยเหลือประชารชนของท่านก็ขอขอบขอบคุณนะฮักแม่ก็บอกว่าได้ว่าฮักอย่างไรจะที่ว่าหมันจางแล้วฮักแต่ว่าฮักนายหลวงของเฮาคือพระเจ้าอยู่สี่บอกนายหลวงว่า ในหลวงนี่ดีดูแลประชาชนทั่วประเทศไทยนี่ให้มีน้ำใสอุดมสมบูรณ์มีข้าวกินตลอดเวลาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานเพื่อพัฒนาประเทศของเรานั้นได้พระราชทานหลักพระราชดำริพระราชการณียกิจและโครงการอนเนื่องมาจากพระราชดำริมากมายหลากหลายด้านแล้ว ทรัพย์ทั้งปัญญามีค่าที่พระเจ้าทานไว้นั้นวันนี้และในอนาคตเป็นศาสตร์ที่รัษฎรจะพึงเรียนรู้เพื่อประโยชน์สุขของรัษฎรเอง